บททดสอบใหญ่กลุ่มโจรสลัดจักรพรรดิหมวกฟางก้าวไปอีกขั้นก้าวข้ามภาคีอัศวินเทพสู่สงครามสุดท้ายต่อสู้พระเจ้าปะทะกับอิมสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview และสวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับแน่นอนแหละว่าถึงแม้ปัจจุบันนี้เรื่องราวของวันพีชนั้นจะเป็นเหตุการณ์การย้อนอดีตกลับไปที่ก็อดวัลเล่แต่มันมีใจความสำคัญนะการที่อาจารย์โอดานั้นเลือกนะครับ timing ตรงนี้เวลาตรงนี้ในการย้อนอดีตกลับไปที่ก็อดวัลเล่เพราะว่านะครับในเหตุการณ์ปัจจุบันในเอลบาฟนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั้นเตรียมจะได้ต่อกรนะครับกับภาคีอัศวินเทพอีกทั้งยังมีอิมนะครับที่แน่นอนว่านะครับโคตรแกร่งโคตรอันตรายเลยถึงแม้จะผ่านร่างกุนโกะก็ตามทีเถอะนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยน่าจะนับได้ว่านะครับเป็นเกมอุ่นเครื่องหรือศึกแรกเลยด้วยซ้ำนะครับที่กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางในฐานะสี่จักรพรรดินั้นจะได้ต่อกรนะครับกับคนระดับพระเจ้าของโลกนะครับพวกภาคีอัศวินเทพหรือแม้กระทั่งอิมเลยทำให้นะครับเรานั้นน่าจะได้รับรู้นะครับเรื่องราวต่างๆนะครับจากเหตุการณ์ก็อดวัลเล่นั่นแหละว่าความสามารถนะครับที่แท้จริงและการภาคีอัศวินเทพหรืออิมนั้นมันมีความสามารถที่โคตรแกร่งโคตรอันตรายยังไงนะครับผ่านมุมมองและการของกลุ่มโจรสลัดร็อกนะครับหรือกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์มันน่าสนใจตรงที่ว่านะครับคนในกลุ่มโรเจอร์อย่างเช่นกาบันรู้วิธีนะครับในการจัดการนะครับเจ้าซอมเมอร์นะครับว่าทำยังไงนะครับถึงสามารถจัดการเจ้าพวกนั้นได้เพราะว่ามันมีปริศนาอยู่ตั้งแต่แรกแล้วนะครับว่าพวกภาคีอัศวินเทพนั้นมันเป็นอมตะหรือเปล่านะครับแต่กาบันก็บอกว่ามันไม่ได้เป็นอมตะนะมันสามารถจัดการได้นะครับด้วยฮาคิราชันเพียงแค่ว่าต้องจับจุดให้ได้แต่มันก็น่าสนใจในหลายจุดว่านะครับกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางเนี่ยมันจะไปหวังพึ่งแค่ลูฟี่คนเดียวก็ใช่เรื่องใช่ไหมต้องให้ลูกเรือของกลุ่มนั้นเนี่ยช่วยในการต่อสู้ด้วยนะครับเพราะว่ามันมีภาคีอัศวินเทพหลายคนไม่ว่าจะเป็นศึกนี้หรือศึกหน้านะครับมันต้องประกบในการต่อสู้อยู่แล้วจึงทำให้มันน่าสนใจตรงนี้นี่แหละครับว่าในเอลบัฟครั้งนี้นะครับโซโลอุซปซันจิหรือใครก็แล้วแต่นั้นน่าจะถูกอัปเกรดพลังขึ้นไปนะครับในฐานะการต่อสู้นะครับในรูปแบบขั้นสูงไปอีกซึ่งย้ำว่านี่มันเป็นเคล็ดวิชาการต่อสู้ที่มันลับจริงๆมันลับตรงที่ว่ามันแทบไม่มีใครในโลกนั้นคือมันน้อยแหละนะครับที่สามารถต่อกรนะครับกับภาคีอัศวินเทพหรืออิมได้หรือบางคนเกิดมาทั้งชีวิตยังไม่เคยเจอเลยด้วยซ้ำแต่นะครับในตอนนี้มีกาบันอยู่ที่เอลบาฟและกาบันนั้นนะครับเป็นคนที่เคยต่อกรแน่นอนนะในเหตุการณ์ก็อดวัลเล่ซึ่งกาบันนั้นรู้วิถีทางในการแก้ปัญหาก็คือแก้ปัญหาในการต่อสู้อัศวินเทพรู้วิถีทางในการพัฒนาพวกของกลุ่มหมวกฟางรู้วิถีทางที่สามารถต่อกรนะครับกับอิมได้ในอนาคตจึงทำให้นะครับเหตุการณ์ครั้งนี้จะเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญและมันเป็นตัวแปรที่ดีด้วยนะครับว่าทำไมอาจารย์โอดานั้นเลือกในการย้อนอดีตนะครับเหตุการณ์ก็อดวัลเล่ในเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับมันเป็นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่มันเหมือนใยแมงมุมเลยมันเชื่อมที่อาจารย์โอดานั้นเขียนขึ้นมาและมันจะเป็นจุดพีคมากที่สุดเลยด้วยซ้ำซึ่งหากนับนะครับในกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางในปัจจุบันนี้นะครับก็จะมีเพียงแค่ 2 คนเท่านั้นนะครับที่สามารถใช้ฮาคิราชันได้อันนี้แบบ official ทางการนะก็จะมีนะครับโซโลกับลูฟี่ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยจุดหนึ่งที่น่าสงสัยเลยเนี่ยการต่อสู้นะครับกับภาคีอัศวินเทพนั้นต้องใช้ฮาคิราชันเท่านั้นนะครับที่สามารถต่อกรนะครับความเป็นอมตะเจ้าพวกนี้ได้อันนี้มาจากปากคำนะครับของกาบันนะครับที่เคยต่อสู้กับภาคีอัศวินเทพแต่ผมก็แอบสงสัยว่า บางทีแล้วมันอาจจะไม่จำเป็นก็ได้นะที่ต้องใช้นะครับเพียงแค่ฮาคิราชันเท่านั้นถึงจะสามารถจัดการนะครับไอความเป็นอมตะเนี่ยของพวกนี้ได้นะครับอาจจะเป็นเพียงแค่สามารถใช้ฮาคิเกาะได้ก็สามารถต่อกรได้ผมว่าก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็เป็นไปได้เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยโอ้โหยากลำบากเลยนะภาคีอัศวินเทพนั้นมีกันกี่คน6 7 8 คนอย่างเงี้ยจะให้แค่ลูฟี่โซโล2คนในการจัดการคนเดียวมันจะไปจัดการครบได้ยังไงนะครับยังไงในท้ายที่สุดแล้วที่อาจารย์โอดานั้นได้เขียนมานะครับมีภาคีอัศวินเทพขึ้นมาง่ายๆเลยนะครับก็คือต้องการให้กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั้นได้ประกบคู่ในการต่อสู้เท่ากับว่านะครับมันคงจะมีบางอย่างนี่แหละนะครับที่เกี่ยวกับการใช้ฮาคิอาจจะแค่ฮาคิเกราะฮาคิสังเกตหรือนะครับอาจจะเป็นพลังบางส่วนนะครับที่อาจจะไม่จำเป็นต้องพึ่งฮาคิขนาดนั้นที่สามารถต่อกรเจ้าพวกนี้ได้เพียงแค่ว่ามันเป็นสิ่งนะครับที่กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั้นต้องเรียนรู้นะครับไม่จำเป็นต้องเรียนรู้ผ่านกาบันอย่างเดียวอาจจะต้องเรียนรู้นะครับผ่านการต่อสู้นี่แหละที่สามารถจัดการเจ้าพวกนี้ได้ยกตัวอย่างง่ายๆเรื่องการเรียนรู้ในระหว่างการต่อสู้นั้นเช่นนะครับเหตุการณ์ที่โซโลนั้นปะทะกับคิงโดยโซโลในตอนนั้นนะครับสู้ให้ตายไงก็ไม่สามารถสู้คิงได้นะครับเพราะว่ามันมีเคล็ดเกี่ยวกับคิงอยู่นะครับไอ้เรื่องไฟเปิดไฟปิดของเฮียแกนั่นแหละทำให้นะครับรูปแบบการตั้งรับของคิงนั้นแตกต่างออกไปนะครับเวลาไฟเปิดไฟปิดซึ่งมันก็เป็นรูปแบบหนึ่งและการที่โซโลนั้นได้รับการเรียนรู้มานะครับผ่านการต่อสู้จึงน่าสนใจมากในจุดนี้นะครับว่ากลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั้นโอเคนะครับอาจจะได้รับแนวทางมาจากกาบันแต่กาบันนั้นก็บอกแค่นั้นแหละว่าเอ้ยให้โฟกัสในเรื่องการใช้ฮาคิราชันและพี่แกนั้นก็งอนเงี้ยวๆนะครับอยู่ข้างล่างอยู่เพราะว่าไม่ไหวแล้วในการต่อสู้ซึ่งในท้ายที่สุดแล้วกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั้นก็ต้องไปเรียนกันเองนะครับก็คือไปดูเลยเวลาต่อสู้นั้นจะใช้ความสามารถอะไรนะครับที่สามารถต่อกรเจ้าพวกนี้ได้นะครับซึ่งส่วนตัวเนี่ยโอเคต้องใช้ฮาคิราชันอยู่แล้วในการต่อสู้แต่ผมกลับมองว่านะครับบางทีแล้วการมีฮาคิสังเกตนั้นก็อาจจะสามารถใช้ในการต่อสู้นะครับพวกภาคีอัศวินเทพได้เพราะไอการต่อสู้นั้นเนี่ยที่เราเห็นว่าฟันแล้วมันสามารถฟื้นฟูร่างกายตนเองได้แต่ถ้ามีฮาคิสังเกตเนี่ยในรูปแบบที่แตกต่างออกไปคือปัจจุบันเนี่ยฮาคิสังเกตในวันพีชนั้นมันจะมีแบบว่าหลายรูปแบบเนาะเช่นการมองเห็นอนาคตได้นะครับการรับรู้นะครับหรือเซนส์ต่างๆมันจะเหมือนแตกแยกออกไปบางทีอาจจะมีอีกสักรูปแบบหนึ่งก็ได้นะครับผ่านฮาคิสังเกตนี่แหละที่สามารถใช้ในการโจมตีอัศวินเทพได้เช่นอาจจะเป็นรูปแบบนะครับถ้าให้ผมนึกง่ายๆเลยเนี่ยเหมือนดาบพิฆาตอสูรนะครับที่รับรู้ได้นะครับถึงเส้นใยบางส่วนและการที่สามารถจัดการบุคคลคนนั้นได้อันนี้เหมือนกันอาจจะรับรู้ได้ว่านะครับอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างผ่านฮาคิสังเกตของตนเองจนกลายเป็นเซนส์ว่านะครับสามารถโจมตีนะครับภาคีอัศวินเทพได้และสามารถทำให้พวกนี้ไม่สามารถฟื้นฟูได้นะครับในช่วงจังหวะใดจังหวะหนึ่งผ่านสัญชาตญาณการต่อสู้ซึ่งถ้าเป็นจุดนั้นจริงๆนะครับทำให้ซันจินั้นก็จะสามารถใช้ประโยชน์จากฮาคิสังเกตตนเองได้นะครับอย่างก้าวกระโดดแน่นอนเพราะซันจิก็เป็นคนหนึ่งที่โดดเด่นมากๆเรื่องการใช้ฮาคิสังเกตของเขาและมันจะทำให้เขานั้นนะครับสามารถต่อกรกับอัศวินเทพได้และหลักๆที่เราเห็นเนี่ยอัศวินเทพที่ถูกโจมตีไปนั้นเนี่ยมันถูกโจมตีนะครับด้วยการถูกผู้ใช้ดาบในการโจมตีซึ่งมันเป็นการตัดการผ่ามันเลยทำให้นะครับไม่สามารถฟื้นฟูร่างกายตนเองได้หรือเป็นการฟื้นฟูที่ช้ามากๆแต่เรายังไม่ได้เห็นรูปแบบนะครับการใช้ลูกเตะของซันจิการต่อยของลูฟี่ว่ามันจะสามารถทำลายนะครับอีกฝั่งหนึ่งได้ยังไง ผมเลยคิดว่านะครับบางทีเนี่ยไอ้รูปแบบฮาคิสังเกตนั้นอาจจะเป็นตัวแปรที่สำคัญในการจับจุดในการโจมตีด้วยสัญชาตญาณหรือแม้กระทั่งนะครับการใช้ฮาคิเกราะในการควบรวมกับฮาคิสังเกตในการต่อสู้ด้วยบางทีอาจจะมีรูปแบบที่เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับในการใช้ฮาคิเกราะนะครับคือก่อนหน้าเนี่ยเราอาจจะเคยทำคลิปใส่ไปว่ามันมีฮาคิเกราะนะฮาคิเกราะขั้นสูงฮาคิเกราะขั้นสูงสูงขึ้นไปอีกแม่งมีหลาย step หลายชั้นมากเหลือเกินและบางทีแล้วมันก็อาจจะมีอีก step หนึ่งนี่แหละที่สามารถใช้ในการต่อสู้ได้เพราะหลังๆอาจารย์โอดานั้นก็ค่อนข้างใช้นะครับการรูปแบบและการในการใช้ฮาคินั้นค่อนข้างมีประโยชน์มากในการต่อสู้มัน adapt ได้หลากหลายนะครับจึงทำให้นะครับน่าจะเป็นตัวแปรที่สำคัญและนี่อาจจะเป็นบทเรียนที่สำคัญของคนในกลุ่มหมวกฟางในการต่อสู้ในการพัฒนานะครับการใช้ฮาคิของตนเองก็คือพัฒนาและทำให้ฮาคิของตัวเองนั้นตื่นขึ้นมาได้ในระหว่างการต่อสู้ซึ่งถามว่าทำไมผมนั้นนะครับถึงพูดอย่างนั้นว่าไอ้จุดนี้สำคัญเรื่องการใช้สัญชาตญาณในการต่อสู้เพราะอย่าลืมแหละครับว่านะครับกลุ่มหมวกฟางเนี่ยมีเป็น10คนมันไม่ได้สามารถนะครับใช้นะครับฮาคิได้ทุกคนนะเลยทำให้นะครับยังไงในท้ายที่สุดมันก็ต้องไปเกลี่ยบทได้กับคนอื่นนะครับพวกของแฟรงกี้ช็อปเปอร์หรือใครก็แล้วแต่ซึ่งถ้าหากเน้นเรื่องสัญชาตญาณในการต่อสู้ก็คือจับจุดได้ว่าจะต้องทำในช่วงจังหวะนั้นใช้จังหวะนี้นะครับในการโจมตีเข้าใส่มันก็จะสามารถต่อกรกับภาคีอัศวินเทพได้ที่มีจำนวนนะครับที่เกือบจะครบกลุ่มหมวกฟางแล้วเลยด้วยซ้ำซึ่งอย่างที่พูดไปเกริ่นไปต้นคลิปแล้วครับว่าเดี๋ยวภาพรวมเนี่ยมันก็ต้องมาเจอกลุ่มหมวกฟางยังไงมันก็ต้องเล่นในรูปแบบนี้นี่แหละที่ใช้ในการต่อสู้ได้ไม่อย่างนั้นนะครับโอ้ยมันก็โกงเกินนะภาคีอัศวินเทพนะครับพวกพี่แกนั้นก็คือจะต้องโดนฮาคิราชันเท่านั้นถึงจะสามารถจัดการได้และอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจเกี่ยวกับพวกนะครับเผ่ามังกรฟ้าภาคีอัศวินเทพพวกนี้ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีและพวกนี้นั้นนะครับคงมีพลังบางสิ่งบางอย่างนี่แหละที่อิมนั้นแบ่งมาให้กับเจ้าพวกนี้เพราะเราได้เห็นนะครับผ่านมุมมองนะครับที่อิมนั้นสามารถพูดคุยนะครับกับเจ้าพวกนี้ได้นะครับผ่านจิตหรือนะครับมุมมองนะครับที่อิมนั้นสามารถยึดชีวิตคนคนนั้นได้เช่นยึดชีวิตของผู้เฒ่าแซตเทิลหรือเข้าสิงในร่างของกุนโกนะครับจึงทำให้มันคงมีเศษเสี้ยวพลังบางสิ่งบางอย่างนี่แหละที่ถูกแบ่งเข้ามานะครับที่อิมใส่ไปในตัวเจ้าพวกนี้มันจึงน่าสนใจตรงที่ว่านะครับไอ้เรื่องการใช้พลังใช้สัญชาตญาณใช้จิตในการต่อสู้อาจจะเป็นตัวแปรที่สำคัญมากไปกว่านะครับเรื่องการใช้ฮาคิราชันเพราะในเมื่อนะครับการใช้สิ่งนี้ในการต่อสู้เท่ากับว่านะครับคุณนั้นจะต้องรู้จุดเป็นจุดตายของคนคนนั้นบางทีแล้วไอการให้พลังของอิมนั้นนะครับมันอาจจะเป็นการให้พลังเข้ามาเนี่ยและมีจุดตายของแต่ละคนที่แตกต่างออกไปและนั่นอาจจะเป็นวิธีเลยด้วยซ้ำนะครับที่โจมตีตรงนั้นจุดตายจุดที่อิมฝังพลังเอาไว้และจะสามารถสังหารหรือว่าชนะในคนคนนั้นได้ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆผมว่ามันก็อาจจะดู make sense มากกว่าในการต่อสู้นะครับเพราะในท้ายที่สุดแล้วการที่ภาคีอัศวินเทพนั้นแกร่งขึ้นได้ในระดับสูงมันมีพลังของอิมนั้นเข้ามาแทรกซึมในการต่อสู้และมันทำให้นะครับคนในยุคเก่าอย่างเช่นแชงก็ได้ที่เคยนะครับเป็นเผ่ามังกรฟ้าแล้วก็เดากันว่านะครับก็น่าจะเคยเป็นภาคีอัศวินเทพเลยด้วยซ้ำแชงนั้นแกร่งขึ้นอย่างมหาศาลในตอนนั้นและกลับมานะครับแต่แชงก็คงรู้แหละว่าการจะต่อต้านกับอิมนั้นมันคงไม่ใช่เรื่องง่ายนี่ยังไม่นับรวมนะครับที่เราเคยพูดไว้เกี่ยวกับแขนของแชงเนี่ยที่พี่แกยอมไม่เสียแขนไปนั้นเนี่ยและมันมีรอยสักอยู่และรอยสักนี้มีแทบทุกคนนะครับในพวกภาคีอัศวินเทพหรือนี่จะเป็นพลังอย่างหนึ่งหรือเปล่าที่อิมฝังเอาไว้บางทีแล้วไอ้จุดเป็นจุดตายเนี่ยอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องรอยสักพวกนี้ก็เป็นไปได้ ซึ่งเราก็ต้องพิสูจน์ดูนะครับเพราะอย่าลืมว่าหากแชงนั้นอาจเป็นเผ่ามังกรฟ้าไปใช่ไหมและพี่แกนั้นเคยเป็นภาคีอัศวินเทพจริงๆในท้ายที่สุดแล้วอิมนั้นก็สามารถติดต่อแชงได้นี่ผ่านไอ้รอยสักที่เขาเรียกว่าอาบิสการที่ตัดอาบิสไปปั๊บคือการที่แชงเสียแขนหลังจากนั้นแชงก็สามารถอิสระได้นะครับจึงทำให้ในท้ายที่สุดแล้วจุดเป็นจุดตายนะครับมันก็อาจจะเป็นผ่านรอยสักนี้แหละนะครับแต่อาจจะต้องใช้สัญชาตญาณในการต่อสู้ในการรับรู้ในการโจมตีซึ่งนั่นอาจจะเป็นบทเรียนที่สำคัญบทเรียนแรกๆที่กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั้นจะต่อสู้กับเจ้าพวกนี้นะครับมันอาจจะไม่สามารถชนะได้เลยนะในศึกครั้งนี้แต่มันจะเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่เชื่อมโยงสื่อสุดท้ายในการต่อสู้ที่กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั้นจะต่อกรนะครับแล้วก็ผมย้ำหลายครั้งเลยว่ากลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั้นไม่ควรพึ่งในตัวลูฟี่อย่างเดียวนะครับมันควรเกลี่ยบทนะครับไปที่คนอื่นด้วยนี่แหละอาจจะเป็นรูปแบบที่สำคัญที่ทำให้เราได้เห็นการเกลี่ยบทนะครับอย่างที่ก่อนหน้านี้กลุ่มหมวกฟางเนี่ยมันไม่ค่อยเกลี่ยบทนะในการต่อสู้นะครับจะเน้นเลย3ตัวหลักนะครับลูฟี่โซโลซันจิหลังจากนี้อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นนะครับเรื่องการเกลี่ยบทและทำให้เนื้อเรื่องนั้นมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นสู่สงครามสุดท้ายและทุกคนเห็นบ้างครับคิดว่าการจะต่อกรกับอัศวินเทพนั้นมันจำเป็นจะต้องใช้ฮาคิราชันอย่างเดียวหรือไม่หรือมีรูปแบบอื่นในการต่อสู้จึงสามารถต่อกรได้ก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ